สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม คือเก่าครับตามวิถีของคนชนบทเข้าป่าเดินป่าคือเก่าครับหาอยู่หากินนี่บ่พ้นครับป่าหน่อไม้ระยะเวลานี้มีแต่หน่อไม้ครับเห็ดเท่านั้น ที่ยังคงหลงเหลือให้หาอ่ะนี่เข้าป่าหาหน่อไม้คือกันครับ ตามเบิ่งแล้วกันครับผมหน่อไม้ไร่เป็นหน่อไม้ที่ดีที่สุดแล้วครับ หวาน ต้มก็จืดเร็ว เกิดจากธรรมชาติครับบ่ได้ปลูกบ่ได้หา แต่ก็คนนิยมกินครับ มันมีเป็นบางพื้นที่บางพื้นที่กับบ่มีครับ เทิงภูเทิงผา อยู่ เทิงภูเทิงผาที่ผมอยู่นี่มันได้ครับหน่อไม้งาม ขาวงามครับหน่อไม้ไร่ หวานต้ม แซ่บๆครับ บางพื้นที่อย่างพื้นที่ที่บ่มีภูเขากะ บางหม่องก็บ่มีบางหม่องก็มี ก็แล้วแต่ผมก็ บ่ฮู้ถึงขนาดว่าหม่องไหนมีบ่มี ที่แน่ๆคือมันมีเป็นบางพื้นที่ครับผม อ่ะ ได้ละสามครับ มาที่หลังเขาก็แบบนี้แหละครับ ที่กันบ่ได้ครับของอยู่ของกิน ของในป่าผู้ใดมาก่อนก็เอาก่อน เพิ่นก็อยากกินคือเฮาอยากกินนี่ละอ่ะก็ยังพอได้กินอยู่นี่ยังพอลงเรือไว้ให้อยู่ เรือยังเอานั่นแหละครับ งามงามงามคือกันหมด อย่าว่ามันบ่งามนี่นอนนั่นก็ได้เอา นี่ครับเต็มที่แล้วนี่ก็ได้ถือว่าโอเคแล้วครับ ที่แข็งใช่ล่ะ ฮะได้อยู่ดอก ฝนตก ต่อไปสิมาใส่เบ็ดแถวนี้แหละครับ เบ็ดปรากฏ ให้ฝนตกอีกรอบนึงก่อน แถวนี้แม่นหมดแล้วครับสายห้วยสายนี้ หน่อนี่ดีงามบ่ รายงานตัวด่วน ก็ไปวัดไปว่าได้ครับ ไม่ผ่าน มันแข็ง มันแก่ตัวของหามนี่ นี่ตัวนี้น่าจะได้นี่ ได้จริงๆด้วย <laughs> โอเคครับ ได้ก็ดีครับบ่ได้ก็แล้วไป ตัวนี้ก็น่าสิได้ นี่ครับ คำนอคำนอตัว มันจังแซ่บ กินนอใหญ่มันค่าข้อตัว ขอไม้พูดครับ หาไปเรื่อย เดี๋ยวครับ อือหือ เกะกะ อือหือ อือหือ มันทำไมจะกินไม่ได้ ครับ งามบ่งามกะ ได้ซ้ำนี้ ได้ซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ตัวสันตัว อีก หน่อไม่งามแต่ก็เหมือนงาม บ่งามมันจะไปใส่เลย มันซ้อนกันเอายากว่ะ เอาบาด โอ้ยจะมันยังดอกเว้ย หนึ่งครับหนึ่ง ถือว่างามอยู่ครับสองครับ บอาบน้ำอีกแล้วขี้ข้านอีกแล้วนี่ก็ได้ งามตายสื่องามบอาบน้ำนี่โอ้ย หือไป เอางามครับงาม อ่อนเป็นอ่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจตัวเอาแต่ผู้เอาบ่พูดพร่ำทำเพลงล่ะครับ อยู่ดีมีแฮงไหมเอ่ย โอ้โอเคอยู่ครับ ไม่พูดมากครับเจ็บคอ นี่ครับ ขาวสวย หมวยอึมครับผมอ่ะ จัดไป ร้อยแปดสิบองศาเลยตัวนี้อ้อมกอเลยครับ นี่ครับงามคือเก่าครับงามคือเก่า อืม ขาวงามครับครับเป็นเพราะที่เจ้างามนี่แหละครับ ผมจังบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซานครับเป็นเพราะที่เจ้างามนี่ล่ะ เอาเอาต่อ กดเลิกบ่ได้ครับ เอา เอาต่อ งามโพดงามโพด งามบ่บรรยะบรรยัง งามบ่ลืมหูลืมตา <laughs> เอางามอีหลีตัวนี่ ครับผม อ่ะ นี่ครับกอเดียวครับ พี่ครับ รวมแล้วก็เจ็ดแปดหนอครับ เอามาดิ เจ็ดแปดหนอเก้าหนอสิบหนออยู่นี่ละนะ เบิ่งมันชัดๆครับเก็บครับเก็บอันนี้ เอาซ้ำใด ซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ ไปกลับบัดนี้เลือกเอาเฉพาะตัวอ่อนๆที่คิดว่าแค่วย่ำได้ ได้เวลากลับแล้วครับตะเวนเก็บตัวที่ไปหาที่ไว้ ดูพูดแล้วครับ เก็บแล้วเขาก็จะออกไปเลย นี่ก็โมเมนต์หน่อยแล้วครับ